That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TALAY-TALAI STUDIO อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาจัดทีมกันหน่อยนะครับ ทีมที่ผมชอบแล้วก็เออผมคิดว่าตัวนี้ตำแหน่งนี้ดีนะครับ ก็แผนวันนี้ครับเป็นแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม สไตล์เขาก็รู้อยู่ครับ ส่งบอลต่อบอลนะครับ อืมแล้วก็ทำเข้าแบบเปิดเข้ามานิดๆ เปิดเรียกเข้ามานะครับ เออ นั่นคือสไตล์เขาในชีวิตจริงนะ ในเกมก็ต่อบอลกันเยอะหน่อยนะครับ อืม แล้วก็แผนนะครับ ปรับใหม่นะครับ เป๊ปจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวแทนแล้วนะครับ ไม่ใช่สองตัวขึ้นนะครับ อ่า ปรับมาใหม่แล้วนะใน เพส สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตำแหน่งไหนควรเป็นตัวอะไรนะครับ กองหน้าครับผม ก็ผมชอบอยู่แล้วครับ เอ็มบัปเป้ เก้าสิบ เก้าสิบแปด นะครับ ก็สำรองสำหรับผมแผนนี้นะครับ ผมน่าจะใช้เป็นดูก่อนนะครับ ในทีมมีตัวอะไรอีกบ้างนะครับ ก็ถ้าพูดเลยสำหรับผม ผมว่าเบนเซม่าครับ อ่า แผนนี้คือเบนเซม่า คือไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องใช้ความเร็วอะไรมากนะครับ แผนนี้มันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปปึ๊กเดียวยิงเลย เบนเซม่าก็น่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าผมเป็นอีกตัวที่ผมชอบนะ เบนเซม่า แล้วก็เก่งด้วยนะ เออ ค่าพลังดีนะครับ ก็บอกเลยว่าน่าใช้ ต่อมาเป็นปีกนะครับ เริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็โรนัลโด ถือว่ายังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ ในเปส ถือว่าน่าใช้แล้วก็ยังเก่งอยู่นะครับ สำรองของปีกก็น่าจะเป็น โอมาเน่ ผมว่าใช้ได้เลยนะ มาเน่ เออ มาเน่อยู่ในทีมถือว่าตอบโจทย์มาก แล้วก็ถ้าจะถามว่าใครอีกดีก็รัชฟอร์ดไหม รัชฟอร์ดก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นไปเป็นบอลดำนะครับ แล้วก็พลังไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ รัชฟอร์ด น่าใช้อยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าได้นะ สามตัวนี้ใครมีตัวไหนก็เลือกใช้ตัวนั้นได้นะ เออ ต่อมาเป็น เอ เอ็ม เอฟ ครับผม เควินเดอบรอยน์เนี่ย ตัวตั้งตัวตีเลย คือส่งดีมากนะครับ ส่งดีมาก แล้วก็เล่นดีมาก อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามีมาเป็นสำรองได้หรือถ้ายังไม่มีก็เอามาเล่นได้ ผมให้เป็นบรูโน่ไม่ได้นะ บรูโน่เป็นเบสนะ แต่ถ้าใครมี carry over บรูโน่ก็ได้นะ บรูโน่ เออ ผมว่าใช้ได้ตัวนี้ carry มันก็จะต่างแค่ฟอร์มการเล่นนะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งที่ได้มา อ่า สิ่งที่ได้รับ บรูโน่ก็ได้นะครับ บรูโน่ก็ลองเล่นได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็มีตัวหนึ่ง ฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ ตัวนี้ถ้าสายยิงไกลผมนะ เออ ผมจะเป็นสายยิงไกลๆได้ตัวนี้ จะมีการยิงไกลที่ดี เออ มันจะยิงโค้งไกลๆหน่อย ผมชอบมาก คูตินโญ่ ต่อมาครับ เป็นปีกฝั่งเมสซี่นะครับ ก็ เมสซี่เนี่ย ถามว่าใช้ได้ใช้ได้ไหม แต่ผมชอบซาร่ามากกว่านะ ซาร่าจะเป็นตัวใหญ่กว่า ความเร็วมีเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเล่นได้ไม่พิ้วเท่าเมสซี่ แต่ผมดูว่า เออ มีตัวใหญ่ก็อาจจะเบียดได้อะไรได้นิดนึงนะครับ เมสซี่คือต้องพูดตรงๆว่าบางเลยล่ะ เออ ก็สองตัวนี้ก็ได้อยู่นะครับ เมสซี่ ซาร่า และตัวที่แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ไหนวะ ก็เบรนาโดซิวา อ่า ถือว่าผมก็ถูกใจนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้อะ เออ คือใช้ได้อะ คือหากเข้ามายิงอาจจะยิงไม่ได้ดีมากนะ แต่ส่งไม่ได้แย่เลยนะ ตัวนี้ส่งแบบส่งสั้นส่งไกลอะ เปิดด้วยเท้าเท่าที่ไม่ถนัดอะ เออ มันใช้ได้อยู่นะ เออ ก็น่าสนใจครับ แบรนโดซิวา ใครมีลองลองใช้กันดูได้นะครับ อืม ตำแหน่งครับ กองกลางตัวรับสองตัวก็ คิมมิชกับโรดี้ ผมว่าคิมมิชอะได้อยู่ เล่นดีอยู่ตัวเนี้ย คิมมิช แล้วก็ อ่า โรดี้ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะ ถ้ามีบุสเกตก็ใส่บุสเกตดีกว่านะครับ อืม บุสเกตถือว่าดีเลยนะครับ <coughs> ขออภัยในเสียงด้วยนะครับ เออ มีตัวอื่นอีกไหมนะครับ ก็ให้เป็นสองตัวนี้ก่อนนะครับ น่าใช้ แล้วก็ใครมีตัวอื่นๆที่มีความเร็วแล้วก็สูงก็ใช้ได้นะครับ อืม ก็เนี่ยมีความเร็วข้างนึง นี่ไม่ได้ช้านะ แล้วก็สูงก็เออ ก็มันก็ได้แล้วอะครับ แบ็คนะครับ ข้างของอฟอนโซก่อนเลยนะครับ แบ็คซ้ายนะครับ อฟอนโซเนี่ย ปีนี้ค่าพลังโดดเด่นมาก เก้าสิบสาม เออ แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อฟอนโซเดวิส ตัวอื่นก็จะมี จอร์ดี้อัลบา อ่า น่าจะมีอยู่นะ จอร์ดี้อัลบา จอร์ดี้อัลบา ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่แล้วนะ ตัวนี้มีความเร็วอยู่แล้ว แล้วก็น่าใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เคยใช้กันอยู่แน่นอนนะครับ กับ จอร์ดี้อัลบา เออ จอร์ดี้มีเพื่อน <laughs> เฮ้ย มีแม่เพื่อน <laughs> แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ ก็น่าจะเป็นพวก อ่า แอนดรูโรเบอร์สันนะครับ ก็หลายๆตัวก็ขอแค่มีความเร็วก็เปิดดีอ่ะ ผมว่าแผนนี้มันเน้นเติมด้วยนะ เออ พูดง่ายๆ จะดันสูงกันหน่อยนะครับ กองหลังนะครับ แนะนำเป็นฟานไดยืนคู่กับรามอสจะแน่นกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดลิกผมว่ายังไม่ไม่เท่าไหร่นะ ยังสู้ฟานไดไม่ได้อะ พูดตรงๆ เออ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ที่แนะนำเอามาเปลี่ยนหรือสำรองได้นะ จะเป็น อ่า ใครดีอะลองเล่ผมว่ายังนี่อ่ะ อันเนี้ย ผมลองเล่นนิดๆหน่อยๆอะผมว่าได้นะไม่แย่เลยนะ อาราบาเออ ลงตำแหน่งเนี้ย เนี่ยใช้ได้เออ ส่วน แบ็คขวานะครับเทนตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะ ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับก็ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้แย่ แล้วก็ถ้าเรียกว่าเก่งเกินไปไหมมันก็ไม่ได้เก่งจนเวอร์นะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับอืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาสำรองได้ก็น่าจะเป็น อ่าอารอนวานบิสซาก้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวนี้ก็อืม ตอบโจทย์อยู่นะครับถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นเป็นบอลดำเป็นบอลทองเหมือนเดิมแล้วแต่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ของนี่เลย ปาวานะครับ ตัวนี้คือเล่นหลังได้ด้วยนะเออก็เลยทำให้แน่นแน่นในเกมรับอืม ผู้รักษาประตูอ่าผู้รักษาประตูต้อง พูดเลยว่าโอบลักถือว่าดีมากแล้วก็ ถ้ามีแทสเตเก้นก็อืมตอบโจทย์ เด เค อาร์ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ ก็เหนียวอะพูดง่ายๆ เด เค อาร์ ดูเหนียวเลยนะเออก็ประมาณสามตัวนี้นะครับมีตัวไหนก็เลือกใช้ตัวนั้นอ่า ทีมที่เราจะให้เป็น อ่าตัวสำรองหน่อยแล้วกัน ที่เราพูดเมื่อกี้ก็เบรันโดก็ได้นะ เออเบรันโด แรชฟอร์ด เนี่ยครับทีมก็ น่าจะออกมารูปประมาณนี้แล้วเปลี่ยนตัวอะไรดี โรดี้นี่หรือบูโน่อ่ะแต่ภาพปกมันจะไม่สวยเลย อ่านี่คูตินโญ่ คูตินโญ่บอกเลยว่าถ้าใครชอบปั่นเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะเลี้ยง เขาจะโอ้โหจะงงมันเลี้ยงเลี้ยงจากทมดอยู่ตรงกลางเลี้ยงอย่างเงี้ยปุ๊บหักเข้าเนี่ยปั่นขวานะ มีโอกาสเข้าที่พอได้นะอืมตัวเนี้ยยิงดีพอๆกับเดบอยอ่ะ สำหรับแผนเป๊ปแผนนี้นะครับผมให้ทีมประมาณนี้ ถือว่าตอบโจทย์อยู่ตอบโจทย์เลย ก็ใครที่มีตัวไหนก็แนะนำเอาตัวนั้นลงเลยนะครับที่ผมพูดไปบอกไปก็ เป็นอ่าผ่านการเล่นของผมนะก็อาจจะไม่ได้เข้ามือทุกคนนะครับต้องพูดไว้ก่อนเลยก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันคลิปนี้ก็จัดทีมง่ายๆครับใครชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลยโอเคครับเจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง